ละครชีวิตรัก อาญาเถื่อน เฟื่องลดากลับมาที่บ้านเพราะเจตคณิตช่วยใช้หนี้จำนวน50 ล้านบาทให้เธอแล้ว อาทินกินไม่ได้นอนไม่หลับ ออกไปยืนรอลูกสาวทุกวันเพื่อหวังว่า เฟื่องลดาจะกลับมา พ่อคะ พ่อ เฟื่องกลับมาแล้ว เฟื่องกลับมาจริงๆแล้วเหรอลูก ลูก พ่อขอโทษ ขอโทษที่ปกป้องลูกไม่ได้ พ่อเป็นพ่อที่เลว เป็นพ่อที่แย่มาก พ่อขอโทษนะเฟื่อง ไม่เป็นไรค่ะพ่อ เฟื่องไม่โทษพ่อ เฟื่องเข้าใจพ่อ และเฟื่องก็เต็มใจที่จะไปใช้หนี้แทนพ่อค่ะ แล้วเฟื่องมาได้ยังไง ไอ้ตีนภพมันปล่อยลูกมาเหรอ คุณเจตเขาเงินไปใช้หนี้ให้เราค่ะ50 ล้านบาท ตอนแรกเฟื่องจะไม่รับ แต่เขาก็ไม่ยอม ทำไมเขาถึงได้ดีกับเราแบบนี้ ให้มาโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลยเหรอ เขามีข้อแลกเปลี่ยนค่ะพ่อ เขาขอให้เฟื่องยอมแต่งงานกับเขา โถ ผู้ชายดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะเฟื่อง พ่อยินดียกเฟื่องให้เขา เพราะพ่ออยากให้เขาดูแลเฟื่อง แต่เฟื่องไม่ดีพอสำหรับเขาหรอกค่ะพ่อ โถลูกรัก ทุกอย่างเป็นความผิดของพ่อเอง อาทินรู้สึกเสียใจมากที่ทำให้ลูกสาวต้องกลายไปเป็นนางบำเลอของผู้ชายอายุ80 โดยที่เขาไม่รู้ว่าคนที่ได้ตัวเฟื่องลดาไปจริงๆแล้วคือตีนภพต่างหาก จารินีกลับมาจากทำบุญพอเห็นเฟื่องลดาอยู่ในบ้านกำลังอ่านหนังสืออยู่ก็ตกใจ นางเฟื่อง แกมาได้ยังไง แกหนีไอ้แก่นั่นมาเหรอ ระวังเถอะมันจะเปลี่ยนใจฟ้องล้มละลายพ่อแกน่ะ เปล่าค่ะ เฟื่องไม่ได้หนีมา ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าไอ้แก่นั่นมันเบื่อเธอแล้วเหรอ อะไรกัน ไร้เสน่ห์ถึงขนาดให้ผัวแก่มันเบื่อเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เปล่านะคะ เฟื่องใช้หนี้จำนวน50 ล้านบาทหมดแล้ว อะไรนะ อย่างแกนะหรือเจ้าปัญญาที่ไหนมาใช้หนี้ตั้ง50 ล้าน 500 บาท มีปัญญาหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีคนช่วยค่ะ มีคนช่วยใช้หนี้แทนเฟื่อง ตาย เอาตัวเอง ใส่ตะกร้าล้างน้ำให้ผู้ชายคนอื่นเหรอ เธอนี่หน้าไม่อายจริงๆเฟื่องระดา หรือว่าไอ้ผู้ชายคนนั้น มันหน้าโง่กันนะถึงจะเอาของเหลือเด่นคนอื่น จะยังไงก็ช่างเถอะค่ะขอแค่พ่อไม่ต้องถูกฟ้องล้มละลายเฟื่องก็พอใจแล้ว จ๋องหองพอใช้หนี้แทนพ่อเข้าหน่อย พูดนิดพูดหน่อยทำมาเป็นขึ้นเสียงใส่ฉัน เฟื่องขอตัวนะคะ เฟื่องจะทำอาหารให้คุณพ่อค่ะ ทางด้านจิรนันท์เมื่อพ่อไม่มีเงินให้ถลุงใช้อย่างเมื่อก่อน แต่เธอก็ยังติดหรูต้องการเสื้อผ้าแบรนด์เนมกระเป๋าใบละแสนรถคันละเป็นล้านเธอจึงยินยอมเป็นนางบำเรอให้กับผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง เสี่ยขาเสี่ยสัญญากับนันแล้วนะว่าวันนี้เสี่ยจะซื้อกระเป๋า ใบละ 80,000 ให้นัน ได้สิจ๊ะ เสี่ยให้นันใช้เปล่าๆเลย เดือนละแสนขอแค่นั้น ไม่ปากโป้งให้เรื่องของเราไปถึงหูเมียของเสี่ยก็พอ นันตามใจเสี่ยทุกอย่างอยู่แล้วละค่ะไม่ว่าเสี่ยอยากได้อะไรสั่งอะไรบอกมาได้เลยค่ะ ดีมากดีมากเสี่ยไม่ต้องการอะไรหรอกนะขอแค่อย่างเดียวอย่าให้เมียเสี่ยจับได้ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะนันเองก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่านันเป็นเมียเก็บของเสี่ยเหมือนกัน เป็นอันว่านี่เป็นความลับระหว่างเราสองคน ได้ค่ะเสี่ยความลับระหว่างเราสองคน เอ๊ะคุณภพนะคุณภพ เมื่อไหร่จะยอมรับสายสักที ป้าโทรจนมือจะหงิกแล้วนะ ตีนภพเองมัวแต่วิ่งวุ่นทำงานจึงไม่ได้รับสายของป้าดอกสร้อย กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ผ่านมาเกือบ1 วัน มีอะไรหรือเปล่าป้าดอกสร้อยผมเห็นโทรมาเป็น10 สายเลยหรือว่าปู่เป็นอะไร นายใหญ่ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณภพแต่คุณเฟื่องน่ะเป็น อะไรนะเฟื่องระดาเป็นอะไร มีผู้ชายคนหนึ่งมาใช้หนี้ให้ค่ะ50 ล้านบาท นายใหญ่ก็ยอมรับแล้วก็ปล่อยคุณเฟื่องระดาให้ไปกับผู้ชายคนนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ อะไรนะ ปล่อยเฟื่องระดาไปแล้วงั้นเหรอขอฉันคุยกับปู่ ว่าไงไอ้ภพ เสียงเหมือนไม่พอใจฉันเลยนะเว้ย ปู่คืนเฟื่องระดาไปให้กับคนอื่นได้ยังไงทำไมปู่ไม่ปรึกษาผมก่อน ทำไมจะคืนไม่ได้ล่ะวะ ก็เขาเอาเงินมาใช้หนี้ให้เราแล้ว เด็กนั่นก็ต้องเป็นอิสระถูกไหม แต่ว่าผมกับเฟื่องเป็นอะไร เป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ เอ้าไอ้นี่ก็เขาใช้หนี้เสร็จแล้วแกจะมาอ้างตัวกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาไว้ด้วยข้อหาที่แกเป็นเจ้าหนี้ได้ยังไง โธ่ไว้ปู่ อะไรของมึงวะฮะไอ้ภพมาอารมณ์เสียใส่ทำไมเนี่ย ตีนภพไม่ตอบแต่รู้สึกร้อนใจหนักไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะใจจริงแล้วเขารักเฟื่องระดามาก แต่ที่ไม่ยอมแสดงออกเพราะหญิงสาวเป็นลูกของศัตรู ว้ยเอาไงดีวะ รักก็รักเกลียดก็เกลียด ไม่รู้ว่าอย่างไหนมันมากกว่ากัน ทางด้านเฟื่องระดาเองก็ตัดสินใจแต่งงานกับเจตคณิตทำให้ชายหนุ่มรู้สึกดีใจมาก จริงเหรอคุณเฟื่องตกลงคุณจะแต่งงานกับผมใช่ไหมครับ ค่ะคุณเจต คุณดีกับเฟื่องมากเฟื่องยินดีแต่งงานกับคุณ ผมดีใจจริงๆระหว่างนี้ผมจะพาคุณไปพักผ่อนที่บ้านสวนของผมคุณจะได้หายเครียด ค่ะเฟื่องยังไงก็ได้ เสร็จแล้วเราไปดูชุดกันนะ ค่ะเฟื่องยังไงก็ได้ หญิงสาวดูเหนื่อย ไม่มีแก่ใจจะคิดอ่านทำอะไรเพราะในใจของเธอคิดถึงแต่ผู้ชายปากเสียอย่างตีนภพ อะไรนะคะคุณแม่ นางเฟื่องระดามันกลับมาแล้วงั้นเหรอ ใช่ ก็อีเจตคณิตน่ะสิ มันละหน้าโง่จริงๆ ไปใช้หนี้ให้กับนางเฟื่องนางเฟื่องมันก็เลยได้กลับบ้านมา หน้าโง่จริงๆนางเฟื่องมันมีอะไรดีนะ นั่นน่ะสิลูกมีราคีเป็นเมียผู้ชายแก่อายุ80ไม่สวยบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนนันของแม่ ใช่ค่ะคนอย่างนั้นไม่ตาต่ำคิดไปเป็นเมียน้อยใครเด็ดขาด ดีแล้วลูกอย่าไปทำแบบนั้นมันเสียมาถึงวงตระกูลของเรา แม่สบายใจได้ค่ะผู้หญิงอย่างนั้นรักศักดิ์ศรีเกินกว่าจะเป็นนางบำเรอของใครได้ แต่แม่ก็ยังเสียดายคุณเจตอยู่ดีแหละลูก ผู้ชายโง่ๆแบบนั้นนันไม่เอาหรอกค่ะ นันรักคุณภพนันยังรอเขาอยู่ ป่านนี้เขาก็คงจะคิดถึงลูกของแม่แล้วล่ะลูก แน่นอนค่ะนันไม่โทรหาเขาป่านนี้ตินภพคงอกแตกตายแล้วมั้ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอาญาเถื่อนตอนนี้ค่ะสองแม่ลูกเนี่ยเข้าข้างตัวเองกันดีเหลือเกินนะคะ คลิปหน้าเรื่องราวจะเป็นแบบไหนกดติดตามเอาไว้นะคะ